ใครมากิน
กินก่อนดีกว่า
เอามาเลยนะเฮ้ยกระปูนั่นอยุดของ
ตำบักฮุง
จบยายกันเขาห้อนนะ
เขานะ
ตำบักฮุงกับแคบหมู
กินเลยลูกอืม
เออเป็นแต่แซ่บให้
กระปูกระปูพร้อม
เขามาเลยเลยอะ
หมูน้ำอีก ชิมก่อนชิมก่อน
ทำยังไงทำยังไงมีไข่พร้อมเลย
จะเอามาหรือบ่ลูกทอดทอดไข่มาหรือบ่
เอามาแล้ว
ไข่
ใคร
เสียเสียลูกนะ
เหมียว สวย
ยื้อบ่ถึง
ยุ
อืม
มา
เอามา
กินข้าวกินข้าวตำบักหุ่ง
ลูก
นึกว่าสิแกะ
อืม
มา
แกะกินแซ่บแบบนี้หรอก
เออเอาเลย
อืมมานั่นละไต่งงยิงงงยิง
โอ้มันอยู่น้ำออกก่อนเหรอ
ไว้เพื่อล้างมือน้ำ
อืม
เอาเถอะกูหน่อย
น้องเพลงโอ้ย
เอา มานี่มาข่อยแกะให้มา
อืม
มาสิแกะนี่
มา
อืมใช่
บอกว่าแล้วเขาจะแกะเอา
อืม
โอ้ยเอาไปแกะแกะซะก่อน
เดี๋ยวเธอตู
มามา
มันบ่แม่น
อืม
มันแม่นแนวสิมางม
โอ้ยงอมได้เบิดแล้วเนาะ
ไอ้จะบอกว่าล้างมือน้ำเลย
เพราะคะแนนหาอยู่ผัด
อืมนี่มันต้องกินตัวนี้
โยห่วยอันนี้ก็ดีเฮ็ดงานบ่
ถือเห็นงาน
ของแท้เลยยังยังไตงมๆอยู่
ผักสลัดก็มีบ่มีผู้เก็บมากินนะสูเนาะอีหยาได้สูบ่อยาก
อือหือ
เสียถ้วยทอดไข่น้องมากินได้ไหม
ดูสิ
เอ้า
บ่มีมีแต่ควายปน
บ่นัดทอดไข่นะไอ้นาง
อืม อืมรายการรายการ
หมวยหมวย
ว้าวถือว่างเขาน่ะ
ลูกน้อง
หมวย
ออกมาออกมาอย่าเล่นพอเช้าเช้า
แตงอยู่นี่
บอกอีจ่วยอะค่ะ
อืม
พี่มากินข้าวพี่
อย่าเฮ็ดมันชึกอยู่ละ
หมวย
อืมเดี๋ยวมันถือซอก่อนฮะ
ถ้วยทอดไข่เด้ หมวย
อย่างวะ
ถ้วยทอดไข่เด้
ไปกินข้าวผูไปแม่
ถ้วยทอดไข่ได้ลูกอ้าว
เบิดแล้ว
เรื่องวันน้ำมันอีจ่วยนะ
เบิดอะไรเนี่ย
เรื่องวันน้ำมัน
อืม
บอกไอ้เนื้อกินเบิดจ้ะค่ะ
นี่เลยนี่
มันเป็นข้าวนะ
อืม
ทำงานทุกคนนะเวลากินข้าวนะ
อะไรไปแม่อะไรไปแม่
เก็บหมู
เบิร์ดจะบอกเงินน่ะเฮียเบิร์ดจะบอก
เดี๋ยวบ่แหละ
กินข้าวตอนเที่ยง
เอาอย่ามาอย่ามาเอา
กินข้าวก่อนสามโมง
ห่วย
โอ้ยปกติก็กินสี่โมง
เขาวเศร้าซ้ำเขาวแรง กินนี่แล้วแรงเลยเนาะ
น้ำมือแรงน่ะนอนไผนอนมันหนึ่งเขานี่เลย
แล้วอิ่มแล้วบ่หมวย
อิ่มแล้วอิ่มถึงน
จะบ่กินมาตำหุงนาง
หลายคนแซ่บ
กูจะไปเล่นอยู่ทางผู
มันมัดหอยให้กบกันเตะน่ะ
อืม
เออหอยใส่งานั่นน่ะ
เสาไตละปูตายอ่ะ
เมื่อน่ะอืม
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังหาเงินอืม
เออน้ำโลดเลยลูกเหลือกี่บาท
เนี่ยห้าบาท
มันมาจมเหรอวะจมหมกกอกมั้ง
อืม
อืม
มากวอกทั้ง
เขาห่อนอยู่ในจกใหญ่เอาเด้อลูก
มาอึกมาคือเกลือ
ได้ละเขาเย็นนะ
เขากินข้าวโพด
มารถมารถมาโอ้ยฟังงั้นหมดเลย
อืม ไม่ลงหายนอกไปเนี่ย
รถไถนอกรถไถนอกกินข้าวเด้อ
ซื้อยังคะ
บ่มี
บ่จ้า
แมนยูหน่อยผู้ซอยผู้
เพื่อนสี่แยกผู้ค่ะ
อัน
แมนยูน่ะ
ใช่ใช่
แจพุ่นสุดเลยผู้คีบขี้ออกไปนี่กระตรงสุดเลย
เพื่อนที่มีโกบักต้องหน้าบ้านนะจ้า
เจสุดเจสุด
สามแยกสามแยกนะ
เออ
ที่คือที่ตรง
เออ
เอา
อ้าว
เจ็ดสิบหกกับโบแมนมันโบแมนซื้อ
ช่วยไปเอิ้นบักเหนือมาเบิ่ง
เรื่อง
เงื่อน
ตู
เหนือ
เงื่อนมันอยู่พุ่น
เออ
ช่วยไปเอิ้นบักเหนือมาตูเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวค่อยถามเพิ่นก่อน
หาหมูมันก่อน
เออ